มาแล้วล่ะค่ะสวัสดีค่ะ
เย้ สวัสดีค่ะพี่ปอ
พี่ป๋อ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่
โอ้โห
สวัสดีคุณผู้ชมครับ
ะ แหมพี่ดำของเราวันนี้ตื่นเต้นแอบเกรงนิดนึงนะ
นี่ตื่นเต้นเนาะ
ได้
คะว่าสำหรับบอกว่าพระเอกผู้โด่งดังฮอตขนาดนี้นะ
อืม
โอ้
คะโอ้โห
ใช่ค่ะ
ครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้เราก็จะมาส่งท้ายนะคะตอนอวสานของละครบูเนื้อหาดีที่สุดอย่างคู่เดือดกับพี่ดำพี่ป๋อณัฐวุฒิแหมเรื่อง
อืม
ครับ
นี้บูจนผอมมาเลยไหมคะเนี่ยแบบว่าเหนื่อย
ก็ทั้งผอมด้วยแล้วก็ทั้งล่ำด้วย เพราะว่า
โอ้โห
ไหน
เล่นกับเล่นกับอ้ำเขาก็ต้องแบบ
อ๋อพี่พี่อาร์มเขาก็ล่ำอยู่แล้วอืม
เขาอ่าแล้วก็พี่เอกสรพงษ์ทุกคนคือ
อืม
แต่ละคนอือหือ
อาเชาแต่ละคนก็เล่นเวทกันเราก็
ค่ะ
เราก็เลยเล่นไปกับเขาด้วย
อืม
แต่ก็ก็ใช้ได้ครับเหนื่อยเหนื่อยมากพอสมควรเลยทีเดียวเพราะว่าเรื่องนี้ต้องถ่ายต่างจังหวัดเยอะแล้วก็บู๊เราก็พยายามจะบู๊ให้มันแตกต่างอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ
อ
ครับ
อืมแล้วก็เป็นเรื่องแรกด้วยที่พี่ป๋อได้มาร่วมงานกับทางช่องสามกระแสกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ืม
ก็ต้องบอกว่าดีมากนะคือหมายความว่าในละครเรื่องนี้เนี่ย
อืม ค่ะ
มีทั้งคำติชมนะครับติก็ติเพื่อก่อนะครับ
ค่ะ
ก็บอกว่าละครอาจจะเป็นละครแนวที่อาจจะดูไปเรื่อยๆแต่ว่าคำชมก็คือพอดูไปเรื่อยๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
อืม
คุณผู้ชมจะได้อะไรบางอย่างในตอนืท้ายๆแล้วก็จะมีฉากที่เรียกว่าต้องเรียกว่าเสียน้ำตากันเยอะแยะไปหมดเลยทีเดียวสำหรับ
อ ม ใช
โอ้โ
คนที่ดูตั้งแต่ตอนแรก
่
ห
มาเนี่ย
ค่ะ
จะเริ่มเปลี่ยนทัศนคติแล้วก็เริ่มชอบแล้วก็เริ่มรักละครเรื่องนี้
อืม
อือหือตกหลุมรักกับละครเรื่องนี้เลยทีเดียวนะคะแล้วกับคู่บูล่ะคะอย่างหนุ่มอ้ำอธิชาติได้ข่าวว่าตอนนี้กลายเป็นคู่ซียำปึกกันเลยทีเดียวใช่ไหมเอ่ย
โอ้โห <laughs> อืม
คือตอนแรกพี่ป๋อก็ต้องบอกว่าพี่ป๋อเกรงกันนะเพราะว่าอ้ำเขาก็เป็นพระเอกใช่เรียกว่าเบอร์ต้นๆของช่องสามนะครับแล้วก็เราก็รู้สึกเอ๊ะจะเป็นยังไงนะแต่จริงๆอ้ำเป็นคนตลกมาก
ค่ะ อืม ค่ะ อ่า
เราแกล้งพี่ตลอด
อืม
โอ้โหจริง
พี่บอกว่า
จริงเหรอ
เหรอ
ใช่พี่อาจจะ
อุ้ยตายประสานเสียงกันสุดฤทธิ์
ใช่แกล้งคือคือไม่ได้แกล้งผมคนเดียว
โอ้ ใครบังอาจมาแกล้งพี่ป๋อได้เนี่ย
ไอ้เหรอคะ
พี่พยายามจะสู้เหมือนกันแต่พี่สู้ไม่ได้
โอ้จริงเหรอคะ
ขนาดนั้นเลย
ครับเพราะว่าอ้ำเขาล่ำมาก
อืม
แต่หลังๆอ้ำก็เริ่มไปแช่แกล้งช่างผมช่างแต่งหน้าอะไรเงี้ยเราก็โอเคแล้วพี่ก็เลยเริ่มร่วมมือกับอ้ำในการแกล้งเขาด้วย
อ๋อ
เอาตายเป็นงั้นไปนะคู่ซียำ
เออ ก็เลยผนึกกำลังมาว่า
ใช
ปึก
พี่ป๋อไม่อยากโดนพี่อ้ำแกล้งพี่ป๋อ
่
ป่วนกองอ่
ก็เลยร่วมมือกับพี่อ้ำ
ก็เลยแกล้งผู้กำกับแต่ง
าซะงั้น
อ๋อ
เพลงอะไรกันบ้างเพราะว่าเราบางทีเราเหนื่อยมากแล้วผู้กำกับก็บอกพี่ขอเทคได้ไหมเราก็แบบ
อ๋อ อืม
พี่ผมว่า ชักไม่ไหวแล้วนะพี่อะไรเงี้ย
เริ่มแบบไม่ได้แล้วว่าอะไร
อ่า
อ้ำอ้ำก็จะแบบเหนื่อยไหมพี่
อย่างนั้น
อ่าอ่า
เหนื่อยสิ เราแต่งเพลงแกล้งผู้กำกับมันไหมอะไรเงี้ยครับแต่ก็แต่ก็
อืม
อืม
เป็นเป็นพอเราทำงานกันไปเรื่อยๆก็เริ่มเริ่มสนิทกัน
ค่ะ อืม
เริ่มรู้จังหวะการเล่นบู๊เริ่มการบู๊เนี่ยมันคือมันต้องต้องอาศัยการเข้าขาซึ่งกันและกัน
ค่ะ
อืมเดี๋ยวผิดพลาดคิวเพลขึ้นมาเนาะ
อืม ก็เลยทำงานกลายเป็นทำงานร่วมกันได้อย่างราบรื่นเลยทีเดียวนะคะแล้วก็อีกหนึ่งฉากที่เป็นกระแส
ครับ อืม
เขาบอกว่าเป็นกระแส Talk of the Town เลยนะคะมี
ครับ
ไม่
คนเขาบอกว่าทวิตเตอร์เยอะมากๆเลยกับฉากนี้นะคะฉากข้าราชการที่ต้องให้ให้พี่ป๋อพูดพูดให้ฟังอีกรอบหนึ่ง
โอ้โห
เพราะว่าเขาบอกว่าฉากนี้แบบดูแล้วขนลุกเลย
ก็
อืม
ใช่ค่ะ
เป็นฉากฉากหนึ่งนะครับก็คือต้องพูดว่าข้าราชการมีหน้าที่ต้องรับใช้ประชาชน
ค่ะ อืม
ซึ่งจริงๆแล้วผมก็ตอนตอนช่วงที่มีกระแสขึ้นมาเนี่ยผมอยู่ที่ที่ญี่ปุ่น
ค่ะ อืม
และมีน้องคนไทยอะครับเขาเดินเข้ามาแล้วเขาก็บอกว่าพี่ฉากนี้เยี่ยมมากเลยพี่ลองไปเช็คในอินเทอร์เน็ตสิว่ามีคนพูดถึงฉากนี้เยอะมาก
อืม ใช่
เราก็เลยเราก็เลยเข้าไปดูแล้วมันก็ไม่มีคีย์บอร์ดไทยก็
อืม
ก็เทคลำบากพอสมควรนะฮะแต่ว่าก็แต่ก็สิ่งหนึ่งที่มันได้กลับมาก็คือกระแสเรื่องนี้ว่าคนพูดถึงเยอะมากแล้วก็
ค่ะ
อืม
อืม
เป็นความตั้งใจของทีมงานจริงๆที่อยากจะให้กำลังใจกับข้าราชการที่ดี
ค่ะ อืม
ค่ะ
ที่ที่เรียกได้ว่าคือพยายามต่อสู้กับความถูกต้องอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับตอนตอนที่
ค่ะ อืม
อืม
ถ่ายนี่ก็ต้องบอกว่าพูดเกือบยี่สิบครั้ง
โห
แล้วก็ สามเทคก็คือมีมีใกล้
สัก อ๋อ
ยี่สิบครั้งกลางมีเดียมยี่สิบครั้งแล้วก็ไกลยี่สิบครั้งเป็นหก
ยี่สิบครั้ง ยี่สิบครั้งหกสิบ
หกสิบรอบ
สิบครั้ง
ครั้งประโยคเดียวใช่ไหมคะอ๋อ
คือตอนถ่าย ใช่ประโยคประโยคเดียวคือตอนถ่ายนี่คือคือคือหายใจไม่ทันอ่ะก็คือต้องใช้น้ำแดงเกือบเป็นลมนะครับเพราะว่ามัน
โอ้
อืม
มันเป็นฉากที่เราเราเราตั้งใจจริงๆแล้วก็แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือว่าทีวีซีนหรือว่าทีมงานทุกคนก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่
อืม ค่ะ อืม
ที่เห็นในสิ่งที่เราพยายามจะสื่อสารไปให้เห็นว่า
อืม
เราอยากเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการที่ดีที่พยายามทำสิ่งดีๆเพื่อประชาชนเพื่อประเทศไทยของเรา
โอ
อืมแหมเรียกได้ว่าผลตอบรับออกมาคุ้มค่าเลยนะคะ
้ ใช่ค่ะ อืม
แล้วก็ได้ยินมาว่ามีฉากมันส่งท้ายเหมือนกันเป็นการนี่เลยขี่เจ็ตสกีไล่ล่าเลยทีเดียวเป็นไงบ้างคะพี่ป๋อได้ข่าวว่าถ่ายเป็นวันเลยเหมือนกัน
ถูกต้อง
คือเจ็ตสกีต้องบอกนะฮะว่าเป็นการถ่ายที่ยากมากเพราะว่ามันมันมันต้องขี่เจ็ตสกีด้วยแล้วก็กล้องเขาก็ต้องนั่งเจ็ตสกีตามเราไป
อืม
โอ้โ
ด้วยโอ
ด้วยไหมฮะ
ห
คือคือการจะได้ภาพที่สวยงามเนี่ยมันมันต้องใช้เวลาบางทีเล่นกันไปก็ก็ไม่ก็เสียเปล่า
้
อื
ก็มีหลายหลายหลายครั้งแล้ว
อืม
ม
ระยะเวลาเราก็ต้องแข่งกับแสงแข่งกับอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
ก็ก็ถือว่าเป็นฉากจบที่ต้องต้องบอกว่า มันที่สุด
โอ้โห
นะครับหลังจากที่หลายคนเนี่ยเสียน้ำตามากับ
อืม
ค่ะ
ฉากปลัดยืนตะโกนหน้าอำเภอ
อืม
โอ้โ
ฉากหลวงพ่อเสีย
โอ้โห
ห
ชีวิต
อัน
ฉาก
ค่ะ
นี้พี่ป๋อท็อปเลส
หลวงพ่อ เสียเสียชีวิตนะฮะแล้วก็ยังมีฉากสุดท้ายที่จะต้องเราได้เห็นแล้วว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วคน
อืม
ที่เป็น
อืม
คนร้ายเนี่ยจะต้องได้รับผลกรรมอย่างไรอย่างนี้ต้องติดตามแล้วเราจะมีฉากเจ็ตสกีแบบมันๆชนิดที่ว่า
โอ้โห อืม
คือไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนแน่นอน
อ่าวันจันทร์นี้นะคะก็จะปิดฉากอวสานแล้วสำหรับคู่เดือดรับรองว่าต้องมันแล้วก็สนุกอย่างที่พี่ป๋อว่าแน่นอนนะคะแหม
อืม วันจันทร์นี้ค่ะ อ่า
ครับ
จะได้รู้แล้วล่ะว่าจุดจบของแต่ละ
ได้ข้อคิดด้วย
แต่ละตัวละครเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะแล้วก็
ครับ
ค่ะ
ละครที่เราจะได้ชมกันต่อกับวนาลีล่ะคะพี่ป๋อถ่ายทำไปถึงไหนแล้ว
ก็น่าจะ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะฮะจริงๆตอนนี้คิด
โอ้ใกล้
อืม
ว่า
แล้ว
ก็อาจจะเป็นโปรแกรมหน้าหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจเดี๋ยวก็ต้องดูทางทางช่องสามอีกทีว่าจะกำหนดลง
ค่ะ ค่ะ
on air เมื่อไหร่นะครับแล้วก็ยังมีงานหนังงานภาพยนตร์พุ่มพวงดวงจันทร์
อืม อ๋
อื
The Moon อีก
ออืม
ม
นะครับแล้วก็ยังมีละครที่ติดต่อเข้ามาอีกนะครับก็
ค่ะโอ้โห
โอ้โห
ก็เป็น
ฮอตมาก
ฮอตฮอตฮอตนี่รู้สึกถึงไอร้อนเลย
ไม่ใช่ครับรู้สึกถึงร้อนจะไหม้ไปหมดแล้วเนี่ย
หายจนไหม้เลยแหม
ใช่ค่ะสุดท้ายแล้วให้พี่ป๋อฝากให้คุณผู้ชมได้ติดตามคู่เดือดตอนอวสานวันจันทร์นี้นะคะ
อ่ะ
ครับก็ก็ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่ที่มาให้กำลังใจกับคู่เดือดนะครับคือเราสิ่งที่เราพยายามทำคือสร้างความแตกต่าง
อืม อืม
ให้บู๊ด้วยให้มีความสนุกสนานรวมทั้งสร้างสรรค์สาระดีๆให้กับสังคมไม่ว่าเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเรื่องความสามัคคีความรักแล้วก็เรื่องของกำลังใจให้กับระบบราชการไทยนะครับก็ฝากสนับสนุนละครเรื่องคู่เดือดด้วยกันนะ
อืม อืม
อ๋
ครับ
โอ้โหวันนี้ขอบคุณพี่ป๋อมากๆเลยนะค
อ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบ
ะ
ที่สละ
คุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เวลาคิวทองมาให้เราได้
ขอบคุณครับ
ใช่นะคะ
สัมภาษณ์กันในวันนี้นะคะ
ขอบคุณครับ
และตอนนี้เดี๋ยวไปพักกันสักครู่นะคะ
ค่ะ
ช่วงหน้าจารย์ดาราและพิมพ์พงาค้าขารออยู่ค่ะ